สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของการทำการเกษตรเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะถ้าเรามีพื้นที่บางส่วนในการจัดสรรในการปลูกพื้นที่การเกษตรก็สามารถทำได้ค่ะอย่างเช่นที่นี่ค่ะที่เราพาคุณผู้ชมมาปลายดินออร์แกนิกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะเขามีการจัดสรรพื้นที่ในการทำการเกษตรจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปชมเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของสถานที่ที่นี่ค่ะพี่โรมศักดิ์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมครับ
แหมที่นี่คือที่ไหนคะเนี่ย
มาเป็นบ้านปลายดินออร์แกนิกฟาร์มสเตย์ครับผมครับ
ค่ะจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะวันนี้
ครับ ครับ เดี๋ยวนั่งรถกันไปเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำสถานที่ให้รู้จักนะฮะ
เดี๋ยวที่นี่ต้องนั่งรถไปเหรอ
ครับนั่งรถอีแต๊กนี่ฮะ
รถเปิดประทุนด้วยนะคะ
<laughs> เตรียม ครับเตรียมพร้อมแล้วครับนะเดี๋ยว
ถ้างั้นเดี๋ยวพร้อมไปเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
ได้ครับโอเคครับเชิญเลยครับเชิญเลย ครับ
พี่โรมคะบ้านปลายดินนี่คือเป็นยังไงบ้างคะแนะนำให้รู้จักหน่อยค่ะ
บ้านปลายดินคือเราเป็นบ้านที่เราสร้างเป็นโฮมสเตย์ขึ้นมาเพื่อไว้รองรับลูกค้าที่มาพักนะฮะ
ค่ะ
ก็ในบ้านพักของบ้านปลายดินเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างตั้งแต่ลูกค้ามาพักนะฮะตั้งแต่มาถึงเนี่ยฮะกิจกรรมแรกที่ลูกค้าจะได้ทำก็คืออย่างเช่นให้อาหารปลา ให้อาหารควายนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นตอนเย็นๆนะฮะก่อนจะทานข้าวสัก1
ค่ะ
ชั่วโมงนะฮะประมาณสัก5 โมงก็จะมีกิจกรรมนั่งรถอีแต๊กชมทุ่งนะฮะประมาณ1
อืม
ชั่วโมงเต็มๆเลยฮะประมาณนี้นะฮะมาถึงนี่ก็แล้วก็ประมาณ6
ค่ะ
โมงเย็นลงจากรถมาก็กลับประมาณก็จะได้มานั่งทานอาหารนะที่เราทำเอาไว้รับประทานเป็นอาหารพื้นบ้านเรานะฮะครับผม
ค่ะ
บรรยากาศแบบนี้ 1 ปีจะเห็นเพียงแค่ 2 ช่วงเท่านั้นค่ะ เราสามารถเห็นกระบวนการการทำนาข้าว การหว่านเมล็ดข้าว ระหว่างการเดินทางก็จะเห็นหลากหลายกิจกรรมและธรรมชาติที่มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตา นอกจากนี้ก็จะเห็นบรรยากาศของการปลูกอ้อย การทำสวนมะม่วง พร้อมชมบรรยากาศรอบๆ บอกได้เลยว่ามองแล้วจะหลงไหลอย่างแน่นอนค่ะ เราจะเห็นท้องทุ่งนาสีเขียวอ่อน สลับกับสีเขียวเข้ม พร้อมกับรวงข้าวสีทอง ที่มีนกกระยางสีขาวบินโฉบไปโฉบมา บรรยากาศแบบนี้ชมได้ที่ปลายดินค่ะ
พี่โรมคะตอนนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดไฮไลท์ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับจุดนี้ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวที่พี่พามานั่งชมรถรถอีแต๊กนะฮะ
ค่ะ
มาถึงจุดนี้ก็มาจะเป็นจุดถ่ายรูปจุดหนึ่งที่เป็นวิวที่เราคัดออกมาเป็นวิวที่สวยนะฮะพื้นที่มันก็จะ
อืม
area เกือบพันไร่นะฮะ
ค่ะโอ้
แล้วก็มีรางรถไฟเกือบอายุเกือบ100 ปี ตรงนี้ที่เป็นของเก่าแก่ของที่นี่ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะให้นักท่องเที่ยวเขามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเอาไว้ตรงนี้ฮะเป็นรางรถไฟ100 ปีนะฮะแล้วก็นาข้าวที่สวยเป็นนาดำอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อะไรเงี้ยให้ลูกค้าได้มาเป็นมาเซลฟี่ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนจะเข้าไปถึงทำกิจกรรมข้างในกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมครับ
ค่ะ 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 เรียกว่าตรงนี้เป็นภาพรวมนะคะด่านแรกเลยที่มาถึงปลายดินก็จะเห็นบรรยากาศสวยๆแบบนี้แต่ว่าด้านในมีเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรนอกเหนือจากการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่พาเข้าไปชมนะข้างในฮะมีทั้งฟาร์มไก่ไข่มีทั้งผักออร์แกนิกอะไรเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนะฮะนะครับผม
พี่ ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปด้านในปลายดินเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมครับเข้ามาเลย
บ้านปลายดินออร์แกนิกฟาร์มที่พักสำหรับคนรักธรรมชาติ รักความสงบไม่วุ่นวาย สัมผัสกลิ่นไอดิน กลิ่นรวงข้าวก้าวแรกที่เข้ามาก็จะพบกับบรรยากาศท้องทุ่งนาสีเขียวกว่า 1,000 ไร่ เราสามารถนั่งรถชมบรรยากาศชายทุ่ง พร้อมแวะถ่ายภาพกับท้องนา กับทางรถไฟที่มีอายุเกือบ 100 ปี ต่อจากนั้นจะพาเข้าไปภายในบ้านปลายดิน กับการทำการเกษตรแบบออร์แกนิก ที่ปลูกน้อย แต่เน้นความเป็นออร์แกนิกแท้ๆ ปลูกเฉพาะพืชผักที่ใช้ในครัวเรือน แล้วก็มีไผ่หวานที่เป็นสินค้าขึ้นชื่อของที่นี่ นอกจากนี้จะมีอะไรอีกบ้าง ต้องเข้าไปชมกันค่ะ
เดี๋ยวพี่โรมจะพาไปดูในส่วนของผักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เรามีปลูกอะไรบ้างคะพี่
ก็เป็นผักสวนครัวก็มีหลากหลายที่เราไว้รับประทานกันในบ้านนะฮะก็มีทั้งผักบุ้งจีนบุ้งนาผักกาดนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถั่วฝักยาวแตงกวานะฮะแล้วก็ฟักทองนะฮะบวบอะไรอย่างเงี้ยหลายหลากหลายชนิดนะ
คือเป็นผักที่ผักสวนครัวเลย
เป็นผักสวนครัวที่เราปลูกกันกินกันในบ้านแล้วก็ลูกค้าที่มาพักเขาก็มาเด็ดที่นี่เอาไปกินนะครับเราปลูกไม่เยอะฮะเราปลูกเอาไว้สำหรับว่า
อืม
เรากินกันในครัวเรือนแล้วก็ลูกค้าที่มาพักสองสามหลังที่ว่ากินกันนี้
ค่ะ
นะครับ
วันนี้บรรยากาศที่เราถ่ายทำนี่คือเมื่อคืนนี่คือฝนตกแน่นอน
ฝนตก ใช่ครับอันนี้เราปรับพื้นที่ใหม่เพราะเราเพิ่งปลูกไปล็อตแรกแล้วแล้วก็รื้อใหม่แล้วก็ปลูกล็อตใหม่ล็อตที่สองนี้ฮะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
ผักที่เราปลูกอย่างเช่นผักกาดแล้วก็กวางตุ้งแล้วก็คะน้านะฮะอันนี้ก็เป็น ครับ
ได้นะคะว่า
ครับ
ผักที่นี่ไม่ได้ปลูกเยอะ
ครับ
ปลูกเป็น
ครับหลากหลายอะ
เขาเรียกอะไรหลากหลาย
อย่างละนิด อย่างนิดอย่างละหน่อยหลากหลายเลยดูฝั่งนู้นก็ได้
ค่ะ
ฝั่งนู้นก็มีทั้งมะเขืออ่อนมะเขือยาวนะมะเขือพวงนะฮะฝั่งนู้นนะแล้วก็มีมะละกอมีชะอมนะฮะฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกล้วยมีแล้วก็พืชหลักๆคือพวกโหระพาใบกะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะที่ต้นแคเนี่ยดอกแคอะไรอย่างเงี้ยหลากหลายคือเรากินหลากหลายนะ
ค่ะ
เราเน้นอาหารที่หลากหลายอะนะแล้วก็มีพริก
อืม ค่ะ
ขี้หนูสวนอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันเป็นพืชหลักในการที่เราใช้ในการทำในการครัวเรือนนะฮะหลักๆในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มะละกอก็เป็นมะละกอแขกดำเอาไว้ตำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็คือเป็นพืชผักที่ใช้ในครัวเรือนทั้งหมดและที่สำคัญอย่างที่พี่โรมบอกก็คือว่าเรามีการปลูกข้าว
ใช่ครับ ใช่ ใช่ข้าวใช่ใช่
ปลูกนาแปลงนาข้าว
นี่ฮะเป็นข้าวกข43เป็นข้าวออร์แกนิกที่เราปลูกเลยโดยการทดลองเราใช้
อันนี้เป็นข้าวอะไรคะ
ปุ๋ยอินทรีย์นะปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใช้ก็คือจากวัสดุที่เราอย่างเช่นว่าเราทำการเกษตรเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยเราได้ปุ๋ยมาแล้วก็มาหว่านในท้องนาเรานะฮะ
ค่ะ
เราก็หว่านโดยที่เราไม่ได้ใช้ยาเราทดลองทำข้าวตรงนี้ดูข้าวกข43เนี่ยที่เราทำเนี่ยเราทำเอาไว้รองรับสำหรับ เรากินเองในครอบครัวแล้วก็ลูกค้าที่มาพักเนี่ยเราก็จะได้กินข้าวของเราด้วยจากการสีของเราเอง
อืม ค่ะก็คือมีการสีข้าวด้วย
ครับ สีข้าวนะเครื่องสี
สีข้าวเอง
เนี่ยเครื่องสีข้าวอยู่ตรงนั้นฮะ คือที่นี่มาเนี่ยลูกค้าเราจะได้เห็นกระบวนการวิธีการเริ่มต้นตั้งแต่ปลูกข้าวมีกิจกรรมการดำนาข้าวนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การได้ข้าวมาแล้วปุ๊บเราก็จะทำการสีข้าวนะฮะสีข้าวเสร็จแล้วก็จะมีการหุงข้าวเช็ดน้ำ
ค่ะ
ก็มีฮะมีกิจกรรมตรงนี้หล่อหลอมหมดเลยฮะกระบวนการจะผ่านขั้นตอนกระบวนนี้หมดเลยนะฮะจนได้ข้าวออกมาเป็นหนึ่งจานนะรับประทานลูกค้าจะเห็นกระบวนการนี้นะฮะทั้งหมดเลยที่มาพักที่ไปที่นี้ฮะครับผม
ค่ะ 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 เราจะเห็นได้ว่าที่นี่มีการปลูกพืชผักสวนครัวค่อนข้างไม่ได้เยอะมากแต่ที่เยอะพี่โรมบอกว่านั่นก็คือนู่นเลยค่ะด้านหน้าเรานู่นนะคะเป็นเห็นเป็นริ้วเลยนั่นก็คือไผ่
ใช่ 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 ใช่ฮะ
ตรงนู้นมีการทำเป็น
ไผ่นี่คือไผ่หวานนี่คือรายได้หลักของเราคือไผ่ที่นี่เป็นไผ่หวานปราจีนบุรีที่เรามาปลูกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนมารับซื้อที่นี่ก็กิโลละ30-35 บาทนะฮะ
ไผ่หวาน
ไผ่หวานนะอร่อยมากเลยเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยไผ่หวานนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้หน่อมาหน่อเนี่ยเราก็จะมาเพาะเป็นต้นกล้าแล้วก็ไปส่งที่ร้านขายต้นไม้ก็กิ่งละ60
ค่ะ ค่ะ
บาทนะฮะเขาก็ไปขายกิ่งละ100
อันนั้นคือหน่อใช่ไหม
เนี่ยค่ะหน่อที่เราทำอยู่เนี่ยใช่ครับเนี่ยฮะกิ่งละ60
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
บาทเนี่ยฮะรายได้หลักของเราตรงนี้ละดีมากเลยฮะนอกจาก
อันนี้คือกิ่งนี้คือ60 บาท
กิ่ง60 บาทครับเนี่ย
เขาต้องเอาไปปลูกอีกนานขนาดไหนถึงจะได้ผลผลิตคะ
เราเพาะไว้ประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวมันออกรากแตกใบปุ๊บก็สามารถจำหน่ายได้เลยฮะครับนี่ฮะ
ไผ่หวาน
ไผ่หวานเนี่ยเป็นไผ่หวานฮะต้มทั้งเปลือกเวลาหน่อเขาออกมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนี่คือไผ่หวานเนี่ยที่เราปลูกไว้นะ
ค่ะ
แล้วที่เดินเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นดงไผ่หวานหมดเลยที่นี่เป็นไผ่หวานที่ขึ้นชื่อมากเพราะมันอร่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่มารับประทานที่เนี่ยแขกที่เนี่ยอย่างเช่นเขาทานน้ำพริกปลาทูเนี่ย
อือหือ
หนึ่งในนั้นก็จะมีไผ่หวานให้รับประทาน
เป็นไผ่หวานลวก
ของที่เนี่ยเป็นไผ่หวานลวกนะฮะ
เพื่อจิ้มน้ำพริก
จิ้มน้ำพริกให้อร่อยจริงๆ
ฟังแล้วอยากกินขึ้นมาทันที
ใช่ครับแล้วลูกค้าที่ทานไปปุ๊บเขาจะต้องทำหากิ่งไผ่เลย
<laughs> ค่ะ
ว่ากิ่งไผ่เนี่ยเป็นกิ่งไผ่ของอะไรแล้วก็มาบอกเขาเนี่ยมีเป็นกิ่งไผ่ของไผ่หวานอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีกิ่งขายด้วยนะเขาก็ซื้อกลับไป นะฮะ
อืม
นะครับอย่างเงี้ยฮะลักษณะ
แล้วเราปกติแล้วนอกจากตัวกิ่งไผ่ทีขายตรงนี้เนี่ยค่ะมี
ครั่บ ครับ
ตัวไผ่
ครับ
ที่ขายแบบสำเร็จออกไปทานด้วยไหมคะ
มีครับแต่เพียงว่าตอนหลังมันออกไม่พอเพราะลูกค้าบางทีเขาสั่งไปอ่ะคือสั่งมาเที่ยวแล้วก็เอากลับไปด้วยก็เลยกลายเป็นว่าเราจะเอาไปขายข้างนอกมันก็เลยของไม่เพียงพอแต่ความต้องการของลูกค้านะครับผมครับ
อืม ค่ะนี่ก็คือมีจำหน่ายแบบนี้เป็นต้น
แต่ต่อไปใช่ครับ เป็นต้นฮะเป็นต้น
อีกเท่าไหร่นะคะประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งฮะเดือนหนึ่งออกรากก็สามารถเอาไปลงหลุมได้เลยปลูกได้เลย
เดือนหนึ่งออกราก พอลงหลุมแล้วคืออีกนานขนาดถึงจะได้ผลผลิต
ก็ประมาณ12-13 เดือนก็ได้แหละ
12-13เดือน
ครับเนี่ยคือต้นครับ
ปีหนึ่งป
ปีประมาณปีเศษ
ีเศษๆก็จะได้ผลผลิต
ครับประมาณ14 เดือนตีว่า14 เดือนประมาณนี้ฮะ
ปีเศษๆก็จะได้ผลผลิตไผ่หวานมารับประทานนั่นเองนะคะ
ครับ ได้ผลผลิตฮะใช่ ได้หน่อรับประทานใช่เป็นหน่อที่อร่อยมากครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือเรื่องของพื้นที่ของการเกษตรแต่ที่นี่เขาไม่ธรรมดานะมาพักที่นี่เนี่ยกาแฟทานไม่อั้น
ครับ ครับ ใช่
เพราะว่าปลูกเอง
ใช่ครับใช่ครับ
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูแต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องของกาแฟ
ครับ
น้องไก่ที่นี่ก็เลี้ยง
ใช่ครับมันเป็นไก่อะไร
น้องปลาที่นี่ก็เลี้ยงแถมยังมีพี่ใหญ่รอเราอยู่อีกนะคะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศทั้งหมดกันดีกว่าค่ะว่าทั้งไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะปลาต่างๆแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมครับ ใช่ใช่ ใช่
พี่ใหญ่ที่นี่เป็นใครนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
โอเคครับผมครับเชิญเลยครับครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปเลี้ยงไก่ออร์แกนิกค่ะ เห็นบรรยากาศสบายๆแบบนี้ต้องชื่นชมกันหน่อย กับบรรยากาศบ้านพักริมชายทุ่ง ที่ถ้านักท่องเที่ยวสนใจสามารถมานอนพักผ่อนได้ แถมยังได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมในการสีข้าวทานเองด้วยค่ะ กับการทำอาหารแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารการกินแล้ว เราจะมาดูอาหารที่เป็นออร์แกนิกของที่นี่กันบ้าง นั่นก็คือไข่ไก่อารมณ์ดี หรือไข่ไก่ออร์แกนิก ที่พี่โรมเขาเลี้ยงไว้เพื่อให้นักท่องเที่ยว ได้รับประทานไข่ไก่ที่อร่อยและปลอดภัยค่ะ
อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่นั่นก็คือไก่ไข่อารมณ์ดีเป็นยังไงคะพี่โรมคะ
ใช่ครับ ไก่ไข่อารมณ์ดีคือหนึ่งอันดับแรกคือเราเลี้ยงไก่ไข่โดยเราปลดปล่อยแบบอิสระให้เดินคุ้ยเขี่ยอาหารเอง
ค่ะ
และอันที่สองคือ ส่วนสำคัญคือเรื่องของวัตถุดิบของอาหาร
อืม
อาหารเนี่ยเราจะไม่ใช้อาหารเม็ดเลยที่นี่
ค่ะ
เราจะหาอาหารจากธรรมชาติล้วนๆเลย
ค่ะ
และอาหารที่จากธรรมชาติเนี่ยเราก็ได้จาก วัสดุรอบๆบ้านเราอย่างเช่นอย่างเงี้ยผักตบชวาอย่างเงี้ยเนี่ยเรามาดูกันนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ
เนี่ยผักตบชวาอย่างเงี้ย
อันนี้ใช้ผักตบชวา
ใช่เพราะมันเป็นผักปลอดสารจริงๆฮะเรามั่นใจว่าผักตรงนี้ไม่ได้ผ่านการฉีดยามา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวอยู่ในร่องน้ำเนี่ยฮะนี่ฮะ
เป็นการกำจัดวัชพืชด้วยเนาะ
ใช่ฮะใช่ฮะแล้วเนี่ยเป็นผักที่ไก่ชอบรับประทานมาก
ค่ะ
แล้วก็ผสมกับหยวกกล้วยเนี่ย
เอาผักตบชวามาหั่นได้ทั้งรากทั้ง
หมดเลยฮะครับผมใช่ครับ
หมดเลย แต่หั่นให้เขาหน่อย
ใช่นี่คือส่วนผสมของอาหารไข่ไก่ออร์แกนิกนะ
ค่ะ
เราต้องการให้เห็นภาพว่าเฮ้ยไก่หนึ่งใบเนี่ยที่เรารับประทานเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้มีหัวอาหาร100%นะ
ค่ะ
มันไม่ได้มีหัวอาหาร100%หนึ่งในนั้นมันมีใบกะเพราใบโหระพามีฟ้าทะลายโจรมีผักมีผลไม้มีลำหยาบมีปลายข้าวมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไข่หนึ่งใบที่เราได้มาเนี่ยเราต้องการให้ลูกค้าได้ทานให้รู้สึกว่าเฮ้ยไข่เนี่ยมันปลอดภัยนะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีสารปนเปื้อนอะไรมาทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนี้ คือต้นกล้วยเลย
ตอนนี้ก็ต้นกล้วยของเราเอง
คือปกติแล้วเราต้องใช้ปริมาณเยอะไหมคะในการที่จะให้
ไก่เนี่ยเราเลี้ยงเนี่ยประมาณตัวนี้เราเลี้ยงประมาณอยู่ที่ประมาณ50ตัวเนี่ยเราก็ส่วนผสมเนี่ยก็ติดเกือบเต็มกระมังฮะทั้งกล้วยทั้งไอ้ผักตบชวาเนี่ยเราก็ผสมลำให้เข้ากันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ประมาณเนี่ยประมาณหนึ่งกระมังเนี่ย
ให้วันละกี่มื้อคะ
เพราะ ผมให้ประมาณสองมื้อขั้นต่ำถ้าเกิดวันไหนเกิดขยันหน่อยก็ให้เพิ่มมื้อหนึ่งสามมื้อไก่พวกนี้มันต้องกินเยอะนิดหนึ่งถ้าเกิดกินเยอะแล้วไข่จะออกดก
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิด เขากินไม่อิ่มปุ๊บเนี่ยไข่มันก็จะออกน้อย
ค่ะ
เงื่อนไขของไข่ไก่การเลี้ยงเนี่ยคือหนึ่งอาหารต้องถึง
ค่ะ
สองต้องอยู่ในที่ที่เย็นเราเลยต้องเลี้ยงไก่ในที่ที่เย็นที่มีต้นไม้อยู่
อืมรอกันเต็มเลย
ไก่ใช่เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเราจะปลูกต้นไม้เนี่ยต้นใบไผ่เนี่ยเราคุมเขาให้เขาได้เดินคุยเขี่ยได้โดยที่ว่าเขาอากาศเขาไม่ร้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างในมันก็จะเย็นสบายสบายแล้วเขาก็ทำให้เขาแบบผ่อนคลาย
ค่ะ
แล้วก็เขาสร้างอารมณ์ในการไข่เขา
ค่ะ
นะฮะสร้างอารมณ์ในการไข่เขาแล้วเขาก็จะมีผลผลิตให้เราได้ออกมาแบบดกๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ ปกติแล้วเลี้ยงเยอะขนาดนี้นี่นำไปใช้ที่พื้นที่อย่างเดียวเลยว่าจำหน่ายยังไงบ้างคะ
สองอย่างนะอย่างแรกก็คือเอาไว้รับประทานเองกับลูกค้าที่เขามารับประทานเราก็ให้ลูกค้ารับประทานไข่ไก่ที่ปลอดสารจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่สองส่วนที่เหลือจากตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยก็มีคนมารับซื้อแล้วก็ขายใบละ5 บาทเพราะมันเป็นไข่ออร์แกนิก
อ่า
แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันจะตกใบละเกือบ10 บาทแต่ที่เนี่ยถ้าเกิดมาซื้อเนี่ยก็ใบละ5
อืม
บาทนี่คือผลผลิตที่เราได้จากการเลี้ยงไข่ไก่ออร์แกนิก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะใบละ5 บาทมากกว่าราคาของตลาดนิดหนึ่งเพราะว่ากรรมวิธีในการเลี้ยงมันอาจจะต้องขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะตรงนี้นะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเตรียมอาหารให้กับน้องไก่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปให้อาหารไก่กันแล้วต่อจากนี้เขาบอกว่าอย่างที่เราบอกไว้นั่นก็คือว่าที่นี่มีเรื่องของกาแฟที่ปลูกเอง
ใช่ครับใช่ครับ
คั่วเองแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้ทานเองด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน
พ่อเอง ครับผมครับนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งพิเศษที่บ้านปลายดินค่ะที่ใครมาแล้วต้องได้ชิมกับกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าที่ปลูกเองที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีกาแฟออร์แกนิกแท้ๆปลูกไว้5ไร่แต่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แค่ไร่เดียวเท่านั้นเนื่องจากพี่โรมบอกว่าให้เขาเจริญเติบโตเองตามธรรมชาติไม่มีการฉีดยา1ปีจะเก็บผลผลิตเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะวันนี้เราจะได้ชิมกาแฟคั่วสดๆกันค่ะ
อย่างที่เราบอกค่ะคุณผู้ชมคะว่าที่นี่เขามีกาแฟที่ปลูกเองเป็นยังไงบ้างคะพี่โรมคะ
ครับ ครับกาแฟของเราเนี่ยปลูกบนที่ทองผาภูมินะบ้านพ่อนะครับก็คือเราปลูกไว้ประมาณ5
ค่ะ
ไร่นะฮะที่นี่เราก็ปี กาแฟให้ลูกค้าได้รับประทานโดยกันที่ว่าปีหนึ่งเราไปเก็บมาครั้งหนึ่งที่ทองผาภูมินะเป็นกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้านะฮะ
อืม ค่ะ
เป็นโรบัสต้าคือเราจะเก็บช่วงเดือนธันวาจริงๆมันออกดอกช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วเราก็จะไปเก็บเดือนธันวามาเราเก็บมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเก็บเมล็ดมาตากแดด
ค่ะ
ตากแดดเสร็จแล้วแห้งเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะมาทำการคั่วกาแฟอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นเม็ดสดๆอย่างเงี้ยตากแดดเสร็จนะปุ๊บเราก็จะมาคั่วในกระทะอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ส่วนการคั่วเนี่ยมันก็จะมีคั่วหลายอย่างนะคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มแล้วแต่เราจะรับประทานแบบไหนเราชอบแบบไหนนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิดอ่อนก็ออกจะเปรี้ยวนิดนึงนะฮะกลางๆก็เริ่มมีความหวานมาแทนที่ถ้าเกิดเข้มๆเลยความหวานความเปรี้ยวก็หายไปนะฮะก็ต้องเติมน้ำตาลเยอะนิดนึงเป็นกาแฟออร์แกนิกที่เราปลูกเองโดยที่ว่าเราไม่ได้ฉีดยาเราปลูกไว้5
ค่ะ อืม
ไร่นะฮะขึ้นไปเก็บประดันเดือนธันวาเนี่ยก็จะเหลือประมาณแค่ไร่เดียวเพราะว่าที่เหลือมันกินหมดเลย มันก็เลยคำว่าเป็นกาแฟออร์แกนิกที่เราปลูกโดยเลี้ยงน้ำฝนโดยที่ว่าเราไม่ได้ฉีดยานะฮะแล้วก็มาคั่วลูกค้าเป็นรับประทานเวลาลูกค้ามาพักนะฮะเป็นกาแฟดำเพื่อสุขภาพครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ลูกค้าที่มาพักที่นี่ก็จะได้มาชิมกาแฟออร์แกนิกด้วยนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่โรมจะคั่วกาแฟให้เราได้ดูนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ เดี๋ยวพี่จะเอาเมล็ดกาแฟที่เรียกว่าเป็นสารกาแฟอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นข้าวสารเขาเรียกเป็นข้าวสารเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเป็นมันจะมีเปลือกหุ้มอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้เราแกะออกแล้วมันก็จะเป็นเมล็ดข้าวสารแล้วก็มาทำการคั่วนะฮะ
ค่ะใช้เวลานานไหมคะ
คั่วก็ประมาณสัก15-20 นาทีนะ
15 ถึง 20 นาที
เราใช้ไฟอ่อนนะเพราะเราไม่ได้คั่วด้วยระบบอัตโนมัติถ้าเกิดด้วยระบบอัตโนมัติเนี่ยเราตั้งเวลาได้มันจะหมุนไวมากเลยแต่นี่เราใช้มือคั่วเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ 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 อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเนี่ยมันจะไหม้หมดเวลาไหม้หมดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สุกข้างใน
ค่ะ
มันก็จะคล้ายไปว่ามันก็คล้ายถั่วลิสงมันไหม้เฉพาะเปลือก ข้างในไม่สุกปุ๊บเวลาเรามาบดเนี่ยมันจะขม
อืม ค่ะ
มันจะไม่อร่อย
ค่ะ
นะฮะ มันทำยังไงก็ได้ให้เม็ดกาแฟมันสุกไปพร้อมๆกัน
ค่ะแต่ว่าที่นี่ยังไม่หมดอย่างที่เราบอกก็คือว่ามีกิจกรรมเยอะมาก
ครับ
พืชผักออร์แกนิกต่างๆนะคะรวมถึงจุดท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่พักด้วยแต่เขาบอกว่านอกจากกาแฟแล้วมีเมนู
ใช่
signature ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่นี่มีอีกเมนูที่นำเสนอลูกค้าเป็นรายการเสริมนะฮะ
ค่ะ
ก็คือพิซซ่าเตาถ่านนะฮะ
อืม
นะครับโดยเราใช้เตาถ่านอัดแท่งกะลามะพร้าวที่เราทำเองนะฮะ
ค่ะ
มาเป็นเชื้อเพลิงนะฮะในการใช้พิซซ่าเนี่ย ใช้เผาโดยใช้กะลามะพร้าวนี่ฮะอัดแท่งเนี้ยอันนี้เป็นของอร่อยของที่นี่เลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำเสริมสำหรับกิจกรรมที่ให้เด็กๆที่มาพักแล้วเขาอยากจะมีกิจกรรม ทำอะไรที่สนุกสนานแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะฮะครับผม
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพิซซ่าเตาถ่านที่นี่จะหน้าตาเป็นแบบไหนกันค่ะ
นะฮะนะครับจะลองไปดูกันนะครับผมครับผมครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องๆหนูๆสามารถทำได้ที่นี่นั่นก็คือการทำพิซซ่าเตาถ่านค่ะที่ใครที่มาก็สามารถลงมือทำพิซซ่าทานเองได้เผาจากถ่านอัดแท่งที่ที่นี่เขาเผาเองด้วยเช่นกันค่ะใช้เวลาในการทำ10 นาทีก็พร้อมรับประทานค่ะ
และนี่ก็คือกิจกรรมบางส่วนที่บ้านปลายดินนะคะที่นี่ยังมีบ้านพักด้วยเป็นแบบไหนบ้างคะพี่โรม
บ้านพักของเราเขามีหลายแบบนะครับมีทั้งหมด8หลัง8สไตล์นะฮะ
ค่ะ
มีทั้งบ้านไม้ไผ่นะฮะแล้วก็มีบ้านดิน
ค่ะ
ซึ่งบ้านดินแต่ละหลังก็มีรูปทรงก็ไม่เหมือนกันมีทั้งหลังเหลี่ยมและก็หลังกลมส่วนบ้านไม้ไผ่ก็เป็นบ้านที่ทำแบบสไตล์แบบ
อืม
บ้านๆนะฮะนะครับมีให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายมีทั้งที่มีห้องแอร์แล้วก็มีห้องพัดลมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บ้านแต่ละหลังก็มีการเว้นระยะห่างที่ชัดเจนมากนะครับหลาย 20-30 เมตรนะตอนหนึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาพักเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าสบายใจได้นะคือ8หลังของเราเนี่ยเรารับกันเต็มที่ก็4หลังไม่เกิน5หลังแค่นี้พื้นที่20ไร่เพราะฉะนั้นใน1วันที่ลูกค้ามาพักเนี่ยสามารถเดินเล่นเดินหากันแบบไม่เจอนะครับพูดง่ายๆ
ค่ะ
คือมันเป็นมุมที่สบายมากนะคือปลอดภัยได้ฮะสำหรับการท่องเที่ยว
ค่ะ
สมัยปัจจุบันนี้คือ1ต้องปลอดภัยแล้วก็อากาศถ่ายเทแล้วก็คนไม่เยอะนะฮะครับผมครับ
ค่ะก็เรียกว่ามีกิจกรรมให้ได้ทำด้วยมีบ้านพักแบบสบายๆด้วย
ใช่ครับ ใช่กิจกรรมด้วยครับใช่ครับ
รองรับได้ประมาณกี่ท่านคะ
ก็รองรับใช่ไหมตอนนี้ผมกล่าวว่าจะรับเต็มที่ก็4-5หลังนะครับเต็มที่นะฮะนะครับพร้อมกับกิจกรรมที่เข้ามาพักแล้วก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะฮะอย่างเช่นกิจกรรมที่เรานำเสนอเช่นว่า
ค่ะ
นั่งรถอีแต๊กนะฮะ
ค่ะ
กิจกรรมทำพิซซ่านะครับให้อาหารปลาให้อาหารควายและตื่นเช้ามาก็เก็บไข่ไก่นะฮะนะครับเก็บไข่ไก่แล้วก็มีที่สำคัญคือการคั่วกาแฟสด
ค่ะ
นะครับตามที่เราลงไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมรวมถึงกิจกรรมของพืชผักออร์แกนิกด้วยนะคะ
ครับผม ใช่และที่สำคัญก็คืออีกตัวหนึ่งครับที่ผมดูไปก็คือการชมเกี่ยวกับแปลงเกี่ยวกับผักที่เราปลูกไว้รับประทานเองที่นี่ฮะนอกจากข้าวที่เราปลูกเองเป็นข้าวกข43นะ
ค่ะ
ข้าวกข43นี่เราปลูกแล้วก็ทำการสีข้าวเองสีเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาให้ลูกค้าไว้รับประทานเวลาลูกค้ามาพักบ้านไปดินนะโดยที่ไม่ต้องเสียตังค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะส่วนผักนี่ฮะเราก็ปลูกไว้หน้าบ้านลูกค้าสามารถไปเด็ดมารับประทานอาหารได้เลยเด็ดสดๆโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นผักที่เราปลูกไว้รองรับสำหรับลูกค้าที่มาพักบ้านไปดินโดยตรงนะฮะเป็นผักออร์แกนิกครับไม่ฉีดยาครับ
ค่ะ ค่ะช่องทางในการติดต่อสื่อสารค่ะสามารถติดตามข้อมูลได้ยังไงบ้างคะ
ทางหน้าเพจบ้านไปดินได้เลยครับนะครับเพจบ้านไปดินออร์แกนิกฟาร์มสเตย์นะครับผมนะฮะครับผม
ค่ะก็สามารถติดต่อกันได้สุดท้ายเดี๋ยวจะให้พี่โรมฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดหนึ่งบางท่านอยากจะปลูกผักออร์แกนิกทานแต่ว่าโหกลัวเรื่องของความยากลำบากเสียเหลือเกินแล้วก็อยากจะให้เชิญชวนมาท่องเที่ยวที่บ้านป่ายดินนี้ด้วยค่ะ
นะ ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับครับงั้นผมขอฝากไว้ดีนะ พื้นที่ของเราเนี่ยเราจะมีพื้นที่บ้านหนึ่งหลังนะฮะเอาไว้ลูกค้าได้ลองดูนะครับเป็นพื้นที่แค่หนึ่งงานนะเราปลูกบ้านไว้หนึ่งหลังแล้วก็มีแปลงผักอยู่หน้าบ้านเราอยากให้ลูกค้าที่มาพักนะจะได้เห็นพื้นที่จำลองในการปลูกผักออร์แกนิกของเราว่าในพื้นที่แค่หนึ่งงานเนี่ยเรามีบ้านหนึ่งหลังแล้วก็มีแปลงผักเราเนี่ยสามารถปลูกผักได้นานาชนิดไว้รับประทานไว้เหลือกินจนเหลือเฟือจนขนาดสามารถแบ่งปันเพื่อนบ้านได้นะลองมาชมดูครับพื้นที่ที่เราทำการสาธิตเอาไว้นะเป็นบ้านหนึ่งหลังและหน้าบ้านก็ลงมาก็จะเป็นแปลงผักหลากหลายชนิดนะไม่ต่ำกว่า10 ถึง 20 อย่างนะเอาไว้ลูกค้าได้รับประทานลองมาดูครับเพราะว่าการทำเกษตรไม่ง่ายไม่ใช่ง่ายคือเป็นอะไรที่ง่ายมากครับแค่เราวันหนึ่งเราใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงเราก็สามารถมีผักไว้รับประทานเองภายในครอบครัวเราได้แล้วก็สามารถแบ่งจ่ายให้กับเพื่อนบ้านได้ทั้งหมดเลยนะครับผม
ค่ะก็เรียกว่าสนใจก็มากันได้นะคะที่นี่บ้านป่ายดินยินดีต้อนรับนะคะวันนี้ขอบคุณพี่โรมเป็นอย่างสูงที่พามาแนะนำสถานที่ดีๆแบบนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับผม
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของธรรมชาติสวยๆที่นี่นะคะป่ายดินออร์แกนิกฟาร์มสุพรรณบุรีค่ะโอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ